สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะโนอาก็มาอยู่กับบทสัมภาษณ์นะคะกับงาน LGBT เมืองไทยนะคะต้องบอกว่าวันนี้นะคะเป็นงานพิเศษมาก วันนี้นะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้พิการนะคะต้องบอกว่าเป็นผู้บกพร่องทางการได้ยินหรือคนหูหนวกนั่นเองนะวันนี้เราก็มากับไกด์ด้วยนะคะเรามาถามความรู้สึกกันเลยว่าแต่ละท่านเขามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง
ผมนะครับ ตำแหน่งนะครับ Mr. I Can Do It Thailand 2021 นะครับ ผมรู้สึกว่าความหลากหลายทางเพศนะครับ ทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันได้ หรือกระทั่งคนพิการเองนะครับ เราก็มีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันนะครับ ผมก็รู้สึกว่าขอบคุณที่ให้เกียรติและโอกาสนะครับ ให้เราน่ะอยู่ในสังคมไทย แล้วก็ในปี 2021 นี้รู้สึกเป็นเกียรติมากขอบคุณมากครับ ครับผมนะครับ ตำแหน่ง The Winner นะครับ Mr. Deaf Gay Thailand 2021 นะครับ ก็ในการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ก็จะมีผู้ให้สนับสนุนนะครับต่างๆ ผมก็รู้สึกยินดีแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ในการลงทะเบียนครั้งนี้นะคะ ผมก็รู้สึกว่า จริงๆนะทุกคนเนี่ยหน้าตาดีหมดทุกคนเลยนะครับ แต่จริงๆเนี่ยความหวังของผมคือขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ให้โอกาสแล้วก็ให้คะแนนผมครับ ค่ะดิฉันนะคะก็คือ The Best I Clinic 2021 นะคะ แล้วก็เป็น Mr. Deaf 2021 ด้วยนะคะ เป็นด้านสาวประเภท 2 รู้สึกยินดีแล้วก็ขอบคุณทุกท่านรวมถึงสปอนเซอร์ด้วยนะคะ ก็ที่มอบรางวัลนี้ให้ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็รู้สึกว่าปัญหาและอุปสรรคในชีวิตค่อนข้างจะเยอะ แต่หลังจากที่ได้รับเกียรติโอกาสครั้งนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอบคุณแม่แซมมี่ด้วย ที่ให้คำแนะนำแล้วก็คอยให้กำลังใจนะคะ ให้การสนับสนุนอยู่ดังตลอด ตอนนี้นะก็มีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่นวันนี้นะคะ วันที่ 3 ถึงวันที่ 6 เราก็จะมีกิจกรรมนะคะLGBT Marketplace นะคะ ก็รู้สึกว่าถือว่าเป็นโอกาสที่เราจะได้รับความรู้ แล้วก็ได้รับเป็นประสบการณ์นะคะ ให้ทุกคนเห็นว่าเราเนี่ยทำได้เหมือนกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่เขาตาบอดเขาใจพูดได้
เอาตัวเองก่อน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ Mr. Deaf Gay สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ Mister Deaf Gay Thailand 2020 นะคะ เป็นสาวประเภท 2 นะคะ ก็เป็นรุ่นพี่ที่คอยดูแลรุ่นน้องด้วยความรักนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าพี่แซมมี่เนี่ยเชิญมาก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจมาก ถือว่าเป็นโอกาสนะคะ ก็เหมือนกับ ถ้าเกิดมีกิจกรรมอะไรที่จะให้เข้าร่วมเนี่ยยินดีค่ะยินดีเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ แล้วก็ดีใจแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจมากๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ Mister Deaf Gay Thailand 2020 2021 นะคะด้าน Healthy นะคะ ก็รู้สึกว่าสังคมความหลากหลายทางเพศนะคะ ก็ตอนนี้เราเหมือนเปิดกว้างมากขึ้น ก็ดีใจที่ได้รับเกียรติเข้าร่วมกิจกรรมนี้ ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีครับ ผมนะครับ Mister Deaf Gay นะครับ จากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆที่ได้รับเชิญนะคะ ผมถือว่าเป็นประสบการณ์ของผมนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ ทุกๆท่านนะครับ ผมรู้สึกยินดีที่ทุกคนนะครับ ให้การสนับสนุน แล้วก็เราเนี่ยดูแลกันเหมือนครอบครัวนะครับ ให้การดูแลการแนะนำการเป็นที่ปรึกษากันนะครับ ร่วมสังคมกันได้นะครับ ผมรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยสังคมเนี่ยเราอาจจะยังไม่เข้าใจ แต่ว่าคิดว่าตอนนี้ทั่วโลกเราเริ่มยอมรับมากขึ้น เราเริ่มมีสิทธิเท่าเทียมมากขึ้นนะครับ แต่ว่าอาจจะติดปัญหาเรื่องการสื่อสารบ้าง เพราะเราเป็นคนหูหนวกก็จะใช้ภาษามือบางครั้งอาจจะสื่อสารไม่เข้าใจ แต่ผมก็พยายามครับ ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคไม่มีล่ามอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผมก็พยายามนะครับ ผ่านมาจนถึงวันนี้ได้นะครับผมก็ยินดีที่ได้ร่วมงาน แล้วก็ถือว่าเป็นบุคคลเหมือนกับเป็นต้นแบบให้กับหูหนวกหลายๆคนนะครับ ขอบคุณแม่แซมมี่ด้วยครับ
คุณผู้ชมฮะต้องบอกว่ากิจกรรมดีๆนะฮะงานของ LGBT เมืองไทยตอนนี้จัดขึ้นนะฮะโดยได้ชูในเรื่องของผู้พิการในการได้ยินแล้วก็การมองเห็นด้วยนะฮะเราก็ต้องขอขอบคุณในงานครั้งนี้ด้วย